ไหมเห็นกองเสื้อผ้าไม่ดูก่อนดูภาพรวมก่อนดิ
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยสวัสดีครับ โอเค เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิต เองยอโอ้ เกิดความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันทำเองในเส้นทาง สุดท้อใจ เหมือนจักรยานที่เองไม่มาอยากไปทางเดินของใครของมันเยอะและฉันก็คือจะไปด้วยกันที่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเยอะเยอะ ฉันอยู่ไกลในใจดี แม้นานก็ดีจะไปถึง ยากเย็นเท่าไรไม่คำนึง โยไป เหมือนจักรยานที่ จะไป โอ้ไปโย และฉันก็คือจะไปด้วยกัน จักรยานสีแดงโย วู้ โอเคครับ วู้ ฉันอยู่ไกลในใจดี แม้นานกี่ปีจะไปเธอ ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปสวรรค์ที่สวยสวยจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของเราและฉันจะไปด้วย ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงย่าย่า ที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันก็คือจะไปด้วยกันที่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงวู้ฮู้ เฮ้ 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 โยโย่โฮ ที่ใครไม่ ให้มารัก ใคร ต้องมาและฉันก็ ไปด้วยกัน จักรยานสีแดงย้อย สวัสดีครับ มาดึงอ่ะ โอ้โหก็สวัสดีทุกคน กันด้วยนะ ก็ในที่สุดนั้นก็มาเปิดคอนเสิร์ตให้ดูจนได้ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลย นี่ ฟังเพลงต่อไปกันเลย ลาลาลา เอากีตาร์มาด้วยครับ ไม่อยากให้ เป็นปัญหา โยโย่ บังเอิญเกิดมาศึกษา โยโย่ จะมีปัญญา ก็จะเรื่อยไป โยโย่ บังเอิญพอใจบังเอิญติดเก วู้ฮู้ บังเอิญบังเอิญบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญบังเอิญ บังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ
บังเอิญ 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 ไม่อย ไม่รู้ไม่รู้เลย โย โยโย บังเอิญบังเอิญทุกอย่าง ลิขิตไม่มีกับชีวิตใคร โยโย่ บังเอิญพอใจบังเอิญติด บังเอิญบังเอิญบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญ
เดินติดดินเดินติดดินเดินติดดินก็กินข้าวแกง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 ก็เดินติดดิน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 ก็กินข้าวแกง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 ก็
บังเอิญบังเอิญบังเอิญติด จะเป็นไรไม่เป็น โย โยโย บังเอิญเกิดมา โยโย่ บังเอิญยอมรัก บังเอิญบังเอิญ โย ไม่ได้ ไม่ได้ องค์พระมาพูดไหม โย องค์พระมาพูดกัน ฮู้ ฮู้ฮู้ เธอเดินมาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไม่ธรรมดาเธอบอกว่าฉันดีเกินไป สำหรับเธอ คำพูดเธอนั้นมันง่ายดีโอ้ ทำหน้าตาทำเหมือนว่าฉันเป็นคนตา ไม่ใช่โส โล เสแสร้งเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใคร หักหัวใจ ไม่อยากให้ใคร องค์พระมาพูดกันที หัวใจเสียหมดโอ้ ให้เธอฟัง โอ้ ไป องค์พระมาพูดกันที โอ้ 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 ไป
แม้ว่าฉันยังรักอยู่
ใครใครก็รู้ก็ดูออก
ไม่
ทำต่อไป โย่ คนนี้จะขอไปให้ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจดำจะ คนที่เป็นพักใจไป แค่พูดเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่ อยากอกหักหัวใจ ไม่มีใครมาพัวพันอมพระมาพูดกันที หัวใจเสียหมดโอ้ โอ้ มีคนใจ อมพระมาพูดกันที แสงทองเต็ม โลกใบนี้ไม่มีใครใหญ่ กับหัวใจ คนองค์พระมา มา องค์พระบารมี เหนือใจเสือ องค์พระบารมี เหนือใจเสือ โอ้ยโทษโทษ มาที่คุณ โย โห ไม่เชื่อผมเลย โอเค เอาเพลงที่ร้องเป็นบ้างดีกว่า ทับหลังไหม
เตรียมทัพหลังคือความหวังของคนไทย ต่ออเมริกา
เพลงที่ร้องเป็นนะ
เราขอเอาคืนของของเราเขาเอาไป เอาของเราไปของคนไทยไปทำไม เฮลิคอปเตอร์มาทำศึกถึงเวียดนามตั้งฐานคนแดนไทยคนเอาไปทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะมาขอตั้งฐานต่อในเมืองไทย ที่จะมาขอตั้งฐานทัพในเมืองไทย เมืองพระนารายณ์ทรงหายไปกับทับหลัง ฝังในศักดิ์ศรีที่คนไทยไม่เคยลืมเลือน นารายณ์นารายณ์ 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 นารายณ์ทับหลัง นารายณ์บรรทมความชื่นชมให้คนไทย นารายณ์บรรทมเราชื่นชมไทยเป็นชาติ มีประวัติศาสตร์บนแผ่นดินแดนความทองของใจไทยถูกรู้สึกชาติตระกูลวัฒนธรรม นารายณ์ทับหลังไปอยู่อย่างชิคาโก นารายณ์ทับหลังตั้งอยู่อย่างชิคาโก เป็นแท่งหินพันโลให้เด็กถามเอามาจากไหน ไม่สนว่าพระนารายณ์ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ย
ไมเคิลแจ็คสันขึ้นไป
เฮ้ย
ไมเคิลแจ็คสันขึ้นไป ไมเคิลแจ็คสันคืนไป ไมเคิลแจ็คสันคืนไป
โย่
เพราะเราต่างกันแตกต่างกันตรงหัวใจ เพราะเราต่างกันต่างกันตรงความเข้าใจ ภาพหลังนารายณ์ไทยใช้เหนี่ยวรั้งความดี แต่คุณประดับบารมีสะสมสิ่งนี้เป็นรสนิยม คิดคนละทางไม่มีทางสร้างสันติ คิดคนละทางไม่มีทางไม่มีทางแค่ที่สันติภาพยืนหลักในอะไรเครื่องหมายแค่ภาพหลังนารายณ์คุณยังทับหลังคนไทย
โย่
เอาพระนารายณ์คืนมา ไมเคิลแจ็คสันคืนไป
โย่ นารายณ์คืนมา ไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมา แจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมา ไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมา
ไมเคิลแจ็คสันคืนไป
เอาพระนารายณ์คืนมา
ไมเคิลแจ็ค
สันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมา
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ
เพลงสุดท้ายแล้วนะ เอายัง เอาหรือยัง เอาแล้วนะ โอเค ทั้งที่รู้คาราโอเกะ รู้ไหม
Ba-dum-ba-dum, ba-dum-ba-dum,
รู้นะ คนนู้น คนนี้ ก็เตือน คงเหมือน เรานี้ ละเลือน ที่จริงแล้วมันใช่ใจ แต่ใครจะเว้นความจริง ใครจะรู้จริง ตัวเรา คนใด ภายนอก เข้าใจ บางครั้ง บางหน ฝืนใจ ตั้งใจ อยากทำชีวิตดี ทั้งที่รู้ อยู่ ทั้งที่รู้ หัวใจ ลองทำไปสักครั้งทั้งที่รู้ อยู่ ทั้งที่รู้ หัวใจ แต่แล้วมีทางอื่นไหม ให้เราเลือกทาง ยากกับทางที่รู้ เราก็เหมือนดังใครๆอยากทำชีวิตดี
มันมีอยู่แล้วอะ
แต่เมื่อบางครั้งคนเราก็ต้องจำใจ กับทางที่รู้ ทั้งที่รู้คงเป็นหัวใจ อยากจะลองทำไปสักครั้งทั้งที่รู้ อยู่ กับทั้งที่รู้ยังพอเข้าใจ แต่แล้วมีทางอื่นไหมให้เราเลือกทาง กับทางที่รู้ กับทางที่รู้ ก็ล องทองก็สองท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 ี่รู้ ทองทองที่รู้ ขอก็ไป โย แล้วมีเขาเก็บไว้ให้เราไม่ได้ฟัง โย ทองทองที่รู้ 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 ทองทองที่รู้
มันดีอยู่แล้ว
ไปครับ เจอกัน EP หน้า